ยันต์นารายณ์ทรงครุฑกับพุทธคุณที่แท้จริง จะเป็นยังไงอย่าลืมติดตามชมกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสายมูทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมมูเตลูนะครับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของยันต์พระนารายณ์ทรงครุฑนั่นเองนะครับผมที่เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยเรียกร้องกันเข้ามาว่าให้ผมทำเกี่ยวกับยันต์นี้หน่อยนะครับผมก็นึกขึ้นมาได้นะครับว่ายันต์นี้เนี่ยมันมีพุทธคุณที่แท้จริงอยู่อีกอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะยังไม่รู้นะครับผมเอางี้ดีกว่าครับทุกคนลองคอมเมนต์มาดูนะครับว่าพุทธคุณที่แท้จริงของยันต์พระนารายณ์ทรงครุฑเนี่ยคืออะไรอ่าห้ามโกงนะครับผมก่อนที่เราจะไปดูกันต่อคอมเมนต์มาเลยนะครับ อ้อและอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับผมเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับก่อนอื่นเนี่ยนะครับผมจะต้องขอแยกก่อนนะครับว่าพระนารายณ์เนี่ยนะครับมีพุทธคุณยังไงพญาครุฑเนี่ยมีพุทธคุณยังไงนะครับผมพระนารายณ์เนี่ยนะครับเป็นเทพแห่งการคุ้มครองเทพแห่งการรักษาจะช่วยป้องกันสิ่งไม่ดีนะครับป้องกันภูตผีปีศาจเสนียดจันไรนะครับผมแล้วก็ยังเป็นเทพชั้นสูงที่จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของอำนาจบารมีชื่อเสียงลาภยศทรัพย์สินเงินทองตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับจะช่วยทำให้ชีวิตเนี่ยมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมส่วนพญาครุฑนะครับจัดว่าเป็นเทพที่มีพุทธคุณในเรื่องของมหาอำนาจเนี่ยเด่นมากๆเลยนะครับผมแล้วก็จะช่วยในเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองยศถาบรรดาศักดิ์ทรัพย์สินเงินทองนะครับแล้วก็มีความเชื่อกันว่าสามารถลบล้างอาถรรพ์ป้องกันคุณไสยจากภูตผีปีศาจต่างๆได้ด้วยนะครับผมและที่สำคัญนะครับพญาครุฑเนี่ยมีความคงกระพันชาตรีเพราะว่าตัวพญาครุฑเนี่ยเป็นอมตะนะครับแล้วก็มีความเชื่อกันว่าสามารถป้องกันงูเงี้ยวเขี้ยวขอหรือว่าสัตว์อสรพิษต่างๆได้ด้วยนะครับ แล้วยันต์พระนารายณ์ทรงครุฑล่ะครับมีพุทธคุณยังไง ใช่ครับผมทุกคนเดาไม่ผิดครับก็คือเราเอาพุทธคุณของพระนารายณ์กับพุทธคุณของพญาครุฑเนี่ยมารวมกันนั่นเองนะครับผมแต่พุทธคุณที่แท้จริงที่มันยังมีอยู่ในยันต์พระนารายณ์ทรงครุฑนี่แหละครับที่ผมต้องการจะพูดถึงนั่นก็คือเรื่องของการเดินทางนั่นเองครับ และถ้าถามว่าทำไมถึงเกี่ยวข้องกับการเดินทางก็เพราะพญาครุฑเนี่ยนะครับเป็นพาหนะให้กับพระนารายณ์ในเวลาที่พระนารายณ์ต้องการจะเดินทางนั่นเองนะครับผมแต่เพื่อนๆต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าพญาครุฑไม่ใช่เบี้ยล่างหรือว่าทาสรับใช้ของพระนารายณ์นะครับทั้งสองคนเนี่ยนะครับเคยทำการต่อสู้กันแต่ว่าไม่มีใครเนี่ยเอาชนะใครได้นะครับผมจึงทำข้อตกลงกันโดยที่พญาครุฑเนี่ยจะยอมเป็นพาหนะให้กับพระนารายณ์ในเวลาที่พระนารายณ์ต้องการนะครับผมและพระนารายณ์เนี่ยก็จะมอบพรให้กับพญาครุฑหนึ่งข้อนั่นก็คือเรื่องของความเป็นอมตะนั่นเองนะครับก็เพราะแบบนี้แหละครับยันต์พระนารายณ์ทรงครุฑจึงเกี่ยวข้องกับการเดินทางโดยตรงก็คือว่าถ้าเราเดินทางไปไหนแล้วมียันต์พระนารายณ์ทรงครุฑติดตัวไปด้วยก็จะทำให้การเดินทางครั้งนั้นเนี่ยราบรื่นแคล้วคลาดปลอดภัย เดินทางไปไหนก็มีแต่คนรักคนเมตตา มีแต่คนเอ็นดูนะครับ แล้วก็ยังห่างไกลจากอาถรรพ์สิ่งไม่ดีพูดผีปีศาจทั้งหลาย จะเดินทางไปทำงาน หรือว่าจะเดินทางไปค้าขาย ก็จะประสบแต่ความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะครับ และสำหรับใครหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจยันต์พระนารายณ์ทรงครุฑนะครับ ผมแนะนำให้หาเป็นผ้ายันต์พกติดตัวหรือว่าติดรถเอาไว้นะครับผมไม่แนะนำให้สักนะครับ ถามว่าทำไมถึงไม่แนะนำให้สักดูได้ที่คลิปนี้เลยครับ อ่า เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของพุทธคุณที่แท้จริง ที่อยู่ในยันต์พระนารายณ์ทรงครุฑถ้าหากว่าเพื่อนชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย อย่างที่ผมว่าไว้ละครับ ทุกวันนี้เก่งอย่างเดียวไม่พอต้องเก่งแล้วเฮงด้วยสำหรับวันนี้โมมูเตลูช่องกูกูที่สายมูไม่ควรพลาดขอลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผม บ๊ายบาย